ทุกคนดูช่อก่อน โอ้ย ดีงาม ดีใจแทนน้อง เนาะคือแบบแล้วใดๆแล้วน้องขอบคุณทุกคน ไปทั้งไลฟ์จ้า บอกเลยไม่ว่าจะช่วงที่แบบเดินตามบูธเดินตามอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนเพื่อนไงเพื่อนที่พิเศษกว่าใคร เพื่อนที่แบบว่าเนาะ ที่ไม่เคย ทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะไม่เคยลืมชื่อนี้เลย buddy ของเขาไปโอดิโอของเขาเขาจะไม่ลืมเลย เพื่อนเพื่อนรักของเขา เขาจะไม่เคยลืมเมื่อทุกครั้งที่ถือไมค์ทุกครั้งที่มีโอกาสขอบคุณ เขาจะมา ค่ายครอบครัวแล้วก็ ปายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เคยลืมเลย น้องน่ารักมาก <laughs> เอาอีกแหละ ทุกคนจริงๆนะ คือแบบว่า บายเต็มวงอะรอดูคืนนี้บุ๋มว่าเต็มวง
นี้ใดๆอะไรเงี้ยทั้งไทยแล้วก็ผู้ที่มาวันนี้กับไม่ได้มาด้วยอะไรเงี้ยที่อยู่ทางบ้านด้วยที่ชมไลฟ์ด้วยดู
ครับ ครับนะครับ ก่อนอื่นก็อันดับแรกเลย ก่อนที่จะขอบคุณแฟนๆก็นุกอยากจะขอบคุณพี่สิงห์พี่ออนนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปไปโอริโอถ้าไม่มีทุกๆคน ที่นุกกล่าวมา แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะครับ พ่อกับแม่พี่สิงห์พี่ออนไปไปโอริโอแล้วก็ทีมงานบ้านสิงห์ทุกคน ถ้าไม่มี บุคคลที่นุกกล่าวมาเมื่อกี้ก็คงจะไม่อาจจะไม่ได้ทุกคนอาจจะไม่ได้รู้จักนุกธนดลในวันนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ในความฝันของนุกในสายงานของนุกนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในงานในวันนี้ แล้วก็อยู่ ในบ้านอยู่บ้านของตัวเองที่กำลังรับชมนะ ในออนไลน์หรือในไลฟ์นะตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่เป็นพลังรักที่เป็นแรง support ให้กับนุก ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆเป็นงาน สำคัญหรือไม่สำคัญในทุกๆ อย่างในชีวิตประจำวันทุกๆ คน มอบให้นุก ให้นุกเป็นวันพิเศษในทุกๆวันเสมอเลยนะครับ นุกก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ นุกก็สัญญาครับว่านุกจะสร้างสรรค์ผลงานเพลง ให้มีคุณภาพแล้วดีที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
วันนี้เห็นทราบว่าคอนเสิร์ตวันนี้ทางค่ายสิงห์มิวสิกก็จัดเต็มเองวันนี้นุ๊กออกแบบและจัดเต็มเองเลยประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็ร่วมกับทีม จะเป็นทีม organize ด้วยครับ เป็นทีม organize ของทางทีมงานของนุกเองครับผมก็ถามว่านุกร่วมออกแบบด้วยไหม ร่วมทำด้วยไหมจริงๆนุกก็ร่วมทำครับแต่ว่าออกแบบจะมีพี่ทีม organize ครับใช่แต่ว่านุกก็มาร่วมดูงานกับพี่ๆเขาเกือบจะทุกอย่างเลยใช่ครับได้ร่วมลงพื้นที่กับพี่ๆเขา
ถ้ามีพรของขวัญให้กับตัวเองในท้ายวันเกิดปีนี้จะขออะไร
ให้กับตัวเองใช่ไหมฮะ ขอให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงใช่ครับเพราะว่าการมีสุขภาพที่แข็งแรงก็มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับอยากให้ตัวเองใช่ครับอยากให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงอยากให้คนที่เขารักนุกทุกๆคนเขามีความสุขในทุกวันขอแค่นี้จริงๆครับ จะเต็มแน่นอนครับ มวนจอยแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินจากสังกัดค่ายสิงห์มิวสิกมาน่าจะเยอะมากและก็เป็นนุกแล้วก็เป็นปายและก็ พี่ไทยธนาวุฒิแล้วก็พี่อินทร์กันด้วยโอ้จะเต็มครับ
ไม่
ไม่แน่ครับไม่
ผมจะไม่ยอมให้กับที่ FC มีความสุขผมจะไม่แย่งซีนตรงนั้นเลย ไม่เห็นแน่นอน
นี่คือไม่แน่นะฮะ ต้องรอดูฮะ
เราต้อง support อยู่ด้านหลัง
ครับ
แต่ถ้ามีเรื่องมีราวนี่จะหาบอกกันทีเลยนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับครับพี่ ได้เลยครับขอบคุณนะครับ พี่อยู่จนจบไหมเนี่ย อยู่ดูอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวใครจะฝั่งเดี๋ยว
เนี่ย
กลางก็ได้ค่ะถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับก่อน
ปลื้มใจมากๆปลื้มใจจริงๆครับขอบคุณมากๆเลย ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านมาพี่ๆถ่ายให้ดูพี่ทีมงานถ่ายให้ดู เยอะมาก
ครับ เดี๋ยว เนี่ยมาทางนี้
กลัวเป็นลม
กลัวเป็นลม แอมโมเนีย
เดี๋ยวไป ไปตรงไหนครับตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวไป ยืนถ่ายเฉยใช่ไหม
กล้องไหน
เนี่ยยืนอันนี้
มาตรงกลางนะ
มึงสืบแล้วนะ
ครับไล่ขอกันแบบลงทำครับ
มองตรงไหนอ่ะ
มองกล้องไหนมองไปเรื่อยเลยยิ้มยิ้ม
มองเรื่องนั้นเหรอเอามองเรื่องของมันก่อน ใช่
นี่มองพี่นักข่าว ยังถ่ายไม่ถ่าย
มองตรงนี้
นี่พี่นี่
เอามองบนเลย
นี่นะขึ้นมาลูกพ่อขึ้นมาขึ้นมาง่ายๆเออ อะไรวะ
อะไรวะมันดีกว่า มองกล้องเราหน่อยครับบนเลย ข้างล่างข้างล่างไม่เปล่า ไปทำไหมทำ
เอาไหม มาเดี๋ยวสองคนพ่อแม่กอดกันข้างนะ นี่พ่อแม่เอามือข้างนี้ mini heart mini heart เออ โอเค
ลงตาตาใครเดียว มีคนหาที่เดียว งาน
ตรงนี้ไหม